อ่าอ่ายายยายเขาสอนอยู่ลูกอย่าพึ่งสิยายเขาให้ให้ยายเขาสอนก่อนว่าใส่ยังไงแล้วเดี๋ยวหนูใส่ตามยาย
เรียงเรียงเรียงตามโซ่ได้
อ่ะ อ่ะ
อ่า
แบบนี้อ่ะหนูทำไป
อ่าเรียงแบบนี้นะเรียงแบบนี้เลยนะอย่างอ่าสีส้มสองอัน
อ่ะทำไป
อ่า orange สองอัน อ่ะเรียงใส่อันนี้สิเรียงใส่อันใหม่สิเรียงใส่อันใหม่อันนี้เรียงเสร็จแล้ว อ่าแล้วก็สี red อันนึงสี red อันนึงใส่สี red ไปอันนึง โอเคเสร็จแล้วค่ะระวางไว้ข้างๆกันแล้วเอากล่องใหม่มา เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
โอเคอ่ะกล่องใหม่อ่ะเร็วช่วยยายเด้อ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไปไปไปแจกไปแจกที่ที่โรงทานวันกฐินใช่ไหมทอดกฐินวันนี้ใช่ไหมคะมาวางไว้สิวางไว้ตรงนี้วางไว้วางไว้เลย
ไม่ได้
อ่าวางไว้เลยแล้วเอากล่องใหม่ อ่าเดี๋ยวยายเขาเย็บแม็กโอเค เสร็จแล้วเอากล่องใหม่มาแล้วมาวางอ่ะทำเริ่ม
อันนี้ด้วย
จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย ลุ้นมากเลย
จัดไป
สีเขียวหนึ่งอันสี red แดงหนึ่งอัน สี orange สองอัน แล้วก็สีใช่ yellow หรือเปล่า สี white ขาวแล้วกันดีไหม
นะ
เป็นเป็นพูดว่าสี white ขาวแล้วกัน อ่ะวางไว้วางไว้ค่ะเสร็จแล้ววางไว้แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวยายแมวเขามาเย็บแม็กให้วางไว้ก่อน
วางไว้วาง
วางไว้ก่อนยังไม่ต้องเย็บแม็กเขาวางไว้ก่อนอย่าไปเขย่า
ยังไม่
เอาวางไว้ก่อนเรียงไว้อ่ะวางไว้แล้วเอากล่องใหม่นี่กล่องใหม่อยู่นี่
เอาตรงนี้
อ่ะ อ่ะทำเหมือนเดิม
เอาเอาอันนี้อันนี้ อันนี้สอง
อ่าสี orange สองอัน
อันอันนี้หนึ่ง
อันนี้หนึ่ง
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 อันนี้ก็หนึ่ง
โอเค ห้ามแอบกินนะ โอเค วางไว้อ่ะเสร็จแล้ววางเอากล่องใหม่มาไปเอากล่องใหม่มา
นี่ตรงนี้
โอเคโอเค
อืม
ไหนเอาพริกอย่างเดียวมันเป็นยังไง
ตะว่างมาช่วยแล้วตะว่างมาช่วยแล้ว
เอาใส่เอาใส่อะไร
แต่ว่าเซราทำคนเดียวก็ไหวใช่ไหมทำไหวใช่ไหม ต้องตามคุณแม่มาช่วยไหม ตามน้อง CELINE มาช่วยไหม
ว่าเอาใส่อะไร
วางไว้วางไว้
ไอ้นี่
เอาของที่จะไปใส่ว่าง
อ้าวเขาก็ทำโต๊ะไว้ให้ไง
อันนี้ใส่ไว้ มันต้องใช้อะไรเลย
หาตัววัดตรงนี้หาตัวตรงนี้
เฮ้ยเซรา
คิดอะไรตัวเอง
คือจัดแล้วจะไปใส่อะไรเนี่ย ไม่ใช่มานั่ง
เดี๋ยวเขาจัดการเอง
อันนี้สอง
วางไว้อีกอันนึง
ตัวด้านนี้
โอเค ถูกต้อง
คิดเอาเป็นแถวเลย
อ่าวางให้เป็นแถวเลย
อ่าเก่งนี่หว่าห้าลูกห้าลูกเออเออเออหนูเก่งนี่หว่าเนี่ย สุดยอด
คือแต่ไอ้นี่นะ
จัดได้หนูจัดได้
ทำได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็ต้องมาช่วยปั้นลูกชุบแบบนี้ใช่ไหม ปั้นได้ไหม ปั้นได้เหรอ เฮ้ยสามอันเลยเหรอสองอันพอ
อันนี้อันนี้
เฮ้ยมันออเล่นกี่อันแล้วเนี่ย
อัน
สองใช่ไหมถูกต้อง
สอง
อ่าแล้วก็สี
สี่อันนี้
อ่าแล้วก็วางไว้ โอ้ยทำเองเลย
กองไพ่จัดอีก
ชิบเรียง
หรือหรือน้องอยากใส่สีเขียวสองอันบ้างไหม
นะ
อยากใส่สีเขียวสองอันบ้างไหม อยากเหรอ กล่องนี้มีสีเขียวสองอันเหรอ ถ้าสีเขียวสองอันแสดงว่าอย่างอื่นเหลือแค่อันละอย่างละอันแล้วนะ
ตั้งสี่ใช่
อันนี้แค่แค่อันเดียว
นะ
อันเดียว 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 อันเดียวอย่าใส่สองอันนะโอเคเก็บเอาไปเก็บพอ โอ้ยมันใส่ไม่ได้หรือเปล่างั้นเอาสีเขียวออกดีกว่าเอาสีเขียวออกเอาสีเขียวออกอันนึง เอาสีเขียวออกอันนึง อ่ะเก็บไว้เนี่ยเก็บไว้ในกล่อง
ชิปโน่ชิโน่ต้องเรียง
เฮ้ย
จัดช้ากันนะจัดเร็วหน่อยเร็ว
เลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วหนูจะไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงพอวางเลย
จะปิดนะ
เอาต่อไปต่อไป
อ้าวไม่ใช่
เอาไปวางเก็บเข้าที่
ไป ไม่ใช่เป็นแบบอันนี้
เอาสองอันสองอันเหมือนเดิมสองอันเหมือนเดิม ใส่สองอันสิ
ตาตาตาเอาตาเดี๋ยวเอาอันนี้สอง
จะเอาอันนี้สองอันเหรอ มันครบมันครบห้าลูกหรือเปล่าครบหรือเปล่า ครบใช่ไหม อ่ะวางไว้วางเก็บค่ะ กล่องต่อไป
ไม่ใช่เป็นแบบ
แล้วหนูจะทำจนหมดเลยไหมเนี่ย
อืม
อืมมันไม่เต็มกล่องมันไม่เหลือนิดนึง
อันนี้อันนึง
เสร็จแล้วอันนี้มันเป็นพริกหรือเปล่ามันเผ็ดหรือเปล่าเนี่ย
มันหนีพริกเลย
เด็กๆกินได้หรือเปล่า
ไม่ได้
อ่ะสีส้มอันนึง อันเดียวพอมันเยอะเกินไปลูกเก็บเอาออกอันนึง เอาเอาสีส้มออกอันนึงหรือจะเอาสีไว้ขาวออกอันนึงอ่ะเลือกเอา
เอาสีส้มออกอันนึง
อ่า โอเควางไว้ วางไว้ค่ะ เอาสีส้มสองอันบ้างดีกว่าเอาสีส้มสองอันดีกว่าสีส้มมันเยอะลูก
ชอบแบบนี้เนี่ย
อืม
ชอบอันนี้ พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
แล้วต่อ
เอาสีแดงอ่ะสีแดงให้ยัง
ยัง
ยังไม่มีสีแดงเลยเอาสีแดงด้วย
เอาสีแดงแบบไหนดีเอาสีแดงแบบนี้
สีส้มมีลูกหนึ่งสีส้มสองลูก
อืม
อ๋อมันมีสีขาวไปแล้วสองลูกไง งั้นเอาสีขาวเก็บก่อนเอาสีขาวเก็บอันนึง
ไปเอาสีนี้เก็บอันนี้
ชอบชอบชอบ
หกลูกหกลูกห้าลูก
อ๋อเป็นห้าหรือหก
หกลูก
หกลูกไปเลย
ห้าลูกลูก
มันจะไหนไม่เต็มกล่องอ่ะไหนหกอันนี้มันมันรั่วมันลูกเล็ก
อ๋อ
ไม่ความสี
มัน
ไหนเต็มกล่อง ถ้ามีพริกเข้ามันก็จะเต็มถ้ามีอันนี้ไม่มีพริกมันจะเหลือเหลือ
อืม โอ้ยเซร่าทำเยอะนะเนี่ย
ไม่ชอบแบบนี้
ตอนนี้เซร่าทำไปแล้วเกือบสิบนาทีแล้วเนี่ยแปดนาทีแล้วเนี่ย เป็นไปได้ยังไง
ชิปสีนี้ลูกนี้ ชิปนี้ลูกนี
สีเขียวใส่ยังสีเขียวอะ
้
ใส่สีเขียวยัง
มีอันนี้อันนี้แล้ว
เอาใส่สีเขียวอันบ้างใส่สีเขียวบ้าง
สีเขียวสีเขียวอันไหนก็ได้สีเขียวอันนี้ดี
อ่าแล้วงั้นหาอีกลูกหนึ่งมาใส่ด้วยเอาอีกลูกหนึ่งมาใส่เอาอะไรสีอะไรดี อ่ะใส่ได้อีกลูกหนึ่ง
นี่สีมีสีนี้แล้ว
อ่าแล้วใส่อีกลูกหนึ่งหาอีกลูกหนึ่งมา
แล้วก็สีนี้
โอเคโอเค โอเคเสร็จแล้วค่ะ
เยอะมากเลย อืม
แจกแป๊บเดียวหมด
แป๊บเดียว
ไม่ถึงสิบนาทีอะ
สิบนาที
เนี่ยเฉพาะคนที่มาลงทานที่ว่ามาแจกทานเขาก็
เออ แล้วถ้าเขาขอสองอันให้ไหมให้
คนละอันคนละอัน
คนที่ไปลงทานด้วยกันเนี่ย <laughs> เกือบหมดละ
อ๋อคนแม่ค้าด้วยกันเหรอ
อืม
อ๋อ
ไฟยัง สีชม
จะต้องเอาอย่างวัดนั่นน่ะวัดที่ไปอะไรอะไรห้วยจะท้ออะไรนั่นน่ะ
อืม
ตักบาตรเทโวก่อนคนอื่นวันหนึ่งอ่ะ
อืม
โอ้โหแล้วตรงกับวันอาทิตย์ด้วยคนเต็มเลย <laughs> ก่อนคนอื่นเขาอ่ะแล้วตรงกับวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ โคตรแจ๋วเลย
ที่วัด
ใช่
วัดคลองขวางมาแล้ว
เออวัดอะไร
วัดคลองขวาง
เออคลองขวางป่ะใช่ป่ะเออ มันตักก่อนคนอื่นวันหนึ่งอ่ะแล้วแถมตรงกับวันเสาร์อาทิตย์อ่ะสบายเลย ไม่ต้องไปแย่งลูกค้าใครเลย ลูกศิษย์มาเยอะแน่
อ๋ออ๋อ สั่งไว้เท่าไหร่ไม่รู้ สั่งไว้เท่าไหร่ไม่รู้ เอาเท่าไหร่
โอ้ยเสียหน้าทำไม่หยุดเลย เจ๊ล้างมือแล้วด้วยนะเนี่ยเก่งมากๆเลย
แล้วก็สามห่อเนาะ
มาไฟยัง
โอ้ย
เอาเล็กลูกนึงเล็กลูกนึงเอาลูกเล็กๆใส่อีกลูกนึง
เอาลูกเล็กไหน
ฮะ ลูกเล็กๆอ่ะลูกเล็ก
ไปตวงเอาตวงไปสั่งเอา
ลูกไหน
ๆเอาลูกไหนก็ได้ลูกเล็กๆอ่ะ
ลูกนี้
ไปขายเลย
ไปดูไปเออขายไปแล้วไปตวงเอา
เหรอ
เออ
อ่าได้
อ่าตวงเว้น
หนึ่งสอง
อีกลูกนึงอีกลูกนึงเอาลูกเล็กๆใส่อีกลูกนึง
ลูกเล็กไหน
ฮะ
ลูกเล็กไหนก็ได้ลูกเล็กไหนดีอ่ะ
อะไรนะ
ออเรนส้มออเรนส้มโอเค
มัน
อ๋อ
โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้ระวัง
อ่าวางไว้วางไว้อย่าไปทำเองลูกไม่เอาเดี๋ยวมันเจ็บมือไม่เอาเดี๋ยวมัน
แค่วางมือนี้
โอเคโอเคได้ได้ได้
ได้ได้ปิดไว้
ได้ได้ได้
พี่พี่จะไปฝั่งนี้มั่งสิ
เฮ้ยทำไมไปฝั่งนี้ทำไม
ถ้าหนูจะเอา
เดี๋ยวน้องหยิบไม่ถึงนะลูกเดี๋ยว
ถ้าหนูจะเอาที่มันเต็มเต็มเลย
ห้า
อ๋อ
สาม
ศูนย์ห้าหกหนึ่ง
ห้าหก
ไม่อีนั่งเลย
หนูจะนั่งเก้าอี้เหรอ อ่าเดี๋ยวนั่งเก้าอี้พ่อไหม
ร้อยเนาะ
โอเคค่ะ
นั่ง
ไปตะกอน
ไปล้ม